เรียนท่านคณะกรรมการการคัดเลือกข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อรับรางวัล Innovation Chon 3 Award 2025 ประเภทนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ชื่อผลงาน แบบฝึกทักษะการเคลื่อนไหวร่างกายด้วยอุปกรณ์ Move and Tool Skill Card โดยการใช้รูปแบบการเรียนรู้ NINA MODEL ชื่อผู้นำเสนอผลงาน นางสาวณยาดาพันธ์กกค้อ ตำแหน่งครูโรงเรียนวัดหนองเกตน้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 ที่มาและความสำคัญของนวัตกรรม พลศึกษามีจุดประสงค์เพื่อพัฒนาแบบฝึกทักษะการเคลื่อนไหวร่างกาย โดยใช้อุปกรณ์สำหรับนักเรียน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ให้มีความสามารถด้านการเคลื่อนไหวพื้นฐาน ผ่านอุปกรณ์อย่างเหมาะสม และมีเจตคติที่ดีต่อวิชาพละศึกษา จากผลการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมา พบว่านักเรียนจำนวนมากยังขาดความคล่องแคล่วในการเคลื่อนไหว ไม่กล้าแสดงออก กลัวผิดพลาด รูปแบบกิจกรรมมักเน้นการสั่งการโดยครูเป็นส่วนใหญ่ ทำให้ผู้เรียนไม่เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง ขาดสื่อหรือแบบฝึกที่น่าสนใจ ทำให้เด็กเกิดความเบื่อไม่อยากเข้าร่วมกิจกรรม วัตถุประสงค์ 1. เพื่อพัฒนาแบบฝึกทักษะการเคลื่อนไหวร่างกาย โดยใช้อุปกรณ์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 2. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความสามารถด้านการเคลื่อนไหวพื้นฐาน 3. เพื่อพัฒนาการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมตาม NINA MODEL 4. เพื่อสร้างเจตคติที่ดีต่อวิชาพละศึกษาสนุกและกล้าแสดงออก 5. เพื่อให้ครูมีแบบฝึกและการ์ดคำสั่งที่เป็นมาตรฐาน ใช้จัดการเรียนรู้ได้จริงในชั้นเรียน ขั้นตอนการดำเนินงานการออกแบบนวัตกรรม ดำเนินงานเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาพละศึกษา โดยใช้รูปแบบฝึกทักษะการเคลื่อนไหวร่างกายด้วยอุปกรณ์ Move and Tool Skill Card โดยใช้รูปแบบการเรียนรู้ NINA MODEL ในศตวรรษที่ 21 มีขั้นตอนและกระบวนการตามวงจรคุณภาพ PDCA ดังนี้ 1. ขั้นตอนการวางแผน Plan ศึกษาแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องในการออกแบบรูปแบบนวัตกรรม NINA MODEL โดยได้ศึกษาวงจรคุณภาพ PDCA 2. สร้างรูปแบบนวัตกรรม NINA MODEL ซึ่งเป็นรูปแบบการจัดการเรียนรู้วิชาพละศึกษา เพื่อพัฒนาทักษะที่จำเป็นของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 N. Need Assessment สำรวจความต้องการ I. Interaction Learning การเรียนรู้เชิงปฏิสัมพันธ์ N. Navigation and Practice การนำและปฏิบัติจริง A. Assessment and Reflection การประเมินผลและสะท้อนผล 2. ขั้นการจัดการเรียนการสอนด้วยรูปแบบนวัตกรรม NINA MODEL Do จัดการเรียนการสอนด้วยรูปแบบนวัตกรรม โดยดำเนินการดังนี้ NINA MODEL ประกอบไปด้วย 4 ขั้นตอนหลักได้แก่ Navigate, Interact, Nurture and Apply โดยผสานเข้ากับกิจกรรมการฝึกทักษะการเคลื่อนไหวร่างกาย ผ่านแบบฝึกและอุปกรณ์ที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริมให้เป็นการเรียนรู้แบบ Active Learning และสมรรถนะทางกายของผู้เรียน 3. ขั้นตรวจสอบ เช็ค ตรวจสอบและประเมินผลการดำเนินการจัดการเรียนการสอนด้วยรูปแบบนวัตกรรม 4. ขั้นปรับปรุงแก้ไขและพัฒนา Action มีการรายงานการจัดการเรียนการสอนและนำผลการประเมินมาวิเคราะห์ร่วมกัน เพื่อที่จะได้นำมาเป็นข้อมูลในการวางแผนพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นหากมีข้อบกพร่องต่างๆ และนำมาพัฒนาต่อ พร้อมกับการเผยแพร่วิธีการให้แก่เพื่อนครูทั้งในและนอกสถานศึกษา ประโยชน์ที่ได้รับ 1. ได้นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้พละศึกษาที่มีประสิทธิภาพ 2. นักเรียนมีคุณภาพ และได้พัฒนาทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 จากการจัดการเรียนรู้พละศึกษาด้วยรูปแบบNINA MODEL การเผยแพร่นวัตกรรม เผยแพร่ผ่านเพจ Facebook สื่อการสอนครูนิ และช่อง YouTube Ni Sports Science การได้รับการยอมรับจากการดำเนินงานการพัฒนาการจัดการเรียนรู้สู่ผู้เรียนด้วยรูปแบบนวัตกรรมNINA MODEL ส่งผลให้โรงเรียนนักเรียนและตนเองได้รับการยอมรับและรางวัลดังนี้ ด้านสถานศึกษา ได้รางวัลเชิดชูเกียรติเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น รักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่ 1 โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดี ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนคุณธรรมสพท3ดาว ปีการศึกษา 2566 ด้านตนเอง ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการจัดการเรียนการสอน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาระดับดี ปีการศึกษา 2568 ด้านนักเรียน ได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆ และได้รับรางวัลระดับเหรียญทองและชนะเลิศ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติรับชมวิดีทัศน์ในการนำเสนอผลงานนวัตกรรม สวัสดีค่ะ